คดี คดีใครว่านายสามารถ เรื่องนายสามารถวันนี้ผมได้คุยกับศิระเพื่อนรักผม เจ้าของร้านอาหารอะไรครัว ครัวทรงไทยหรือไงไม่รู้ชื่อร้านมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับนะก็ไปคุยกับศิระเพื่อนรักผมนะครับก็คุยเพราะว่าศิระเนี่ยเขาอยู่พลังประชารัฐมาก่อน เขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรพาดพิงพลังประชารัฐทำนองว่ามีคนอยู่ในป่าในเขาหิมพานต์ นะครับบอกว่า นะโทรไปช่วยเหลือสามารถเรื่องการโดนจับ ซึ่งพลังประชารัฐเขาก็บอกว่า เอ่อเพื่อนผมเนี่ยคือศิระเนี่ย ไม่ได้อยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ยต้องรักษามารยาทหน่อยก็คือพูดง่ายอย่าเสือก นะบอกศิระทำนองว่าอย่าเสือกศิระก็บอกว่ากูอยากจะเสือกวันนี้ผมก็เลยแวะไปหาศิระหน่อย เขาหาว่าคุณเสือกอ่ะไม่มีมารยาทออกจากพรรคแล้วเสือกไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคเขา นะครับนะศิระก็บอกว่าก็พรรคการเมืองก็เป็นสถาบันเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อันนี้ผมเห็นด้วยกับศิระเพื่อนรักผม นะครับนะก็นะก็ศิระก็รู้เรื่องดีเรื่องคุณสามารถเรื่องอะไรต่างๆเพราะเขาเคยเป็นคู่กรณีมาก่อน และคุณศิระก็เคยเป็นคนสนิท นะ ของลุงมาก่อนนะครับนะเข้าใจนะ ก็ คำพูดของ นายสามารถน่าคิดนะ ผมอยากจะพูดแต่ผมพูดไม่ได้ นะผมอยากจะพูดแต่ผมพูดไม่ได้ คนก็เลยถามผมกับศิระว่าทำไมพูดไม่ได้หนึ่งกลัวตาย พูดไปแล้วเดี๋ยวจะตายในคุก ติดเชื้อในกระแสเลือดว่าใครอยู่เบื้องหลังเอาเงินไปให้ใครอันนี้คือข้อแรก นะตามตามข้อสันนิษฐาน อันที่สองครับนะพูดแล้วตายอันที่สอง ไม่เป็นเรื่องจริงยกเป็นข้ออ้างโกหกขึ้นมานะอาจจะไม่มีอะไรหรอกเงินทองที่ได้รับมาก็ใช้คนเดียวไม่ได้ไปส่งต่อนะครับอันนี้ก็อาจจะพูดขึ้นมาเพื่อให้คนกลัวอันที่สาม นะครับเอ่อก็อะไร อ่าอัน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 แรกก็กลัวตายอันที่สองไม่เป็นเรื่องจริงอันที่สามก็ไม่พูดเพราะ นะครับอาจจะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่มีใครช่วยตัวเองเพราะไปซัดทอดหมด ซัดทอดลูกพี่ซัดทอดคนนั้นคนนี้ปุ๊บ ใครจะมาช่วยเราอะนะครับแต่ถ้าไม่ซัดทอด ลูกพี่ นะครับนะนะครับก็อาจจะมาช่วยเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางกลยุทธ์กันนะครับนะในการดำเนินการตามกฎหมายถ้าเราซัดทอดไปหมดก็ไม่มีใครช่วยเราอะ พอถูกจับก็ซัดทอดนายซัดทอดไปนายก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าไม่ซัดทอดนายนายก็ยังอาจ จะยังช่วยอยู่ นะครับอืม เข้าใจนะ นะครับนะครับนี่อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูคดีของนายสามารถ นะครับดูคดีนายสามารถที่โดนจับเรื่องฟอกเงินพร้อมแม่เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดวันหน้าเราตกเป็นผู้ต้องหาเราทำไง นะเราตกนะถ้าเราซัดทอดเยอะๆนะ พรรคพวกเราก็ติดคุกกันหมดแล้วใครจะมาช่วยเราหรือว่าเราอยากจะซัดทอด นะก็แล้วแต่เราอะเราคิดเอาเองอะเพราะฉะนั้นวันข้างหน้าเนี่ยเวลามาฟังรายการพี่เดแล้วพี่เดให้ความรู้เนี่ย เราจะเอาไงล่ะสมมติว่า เราไปกันสี่ห้าคนพรรคพวกเราไปยิงเขาตาย นะครับหรือไปฆ่าเขาไปปล้นเขาเนี่ยพอโดนจับเนี่ยเราจะซัดทอดพรรคพวกไหม ถ้าซัดทอดก็พวกเราก็ติดคุกหมดอ่าหรือว่า เราจะรับผิดคนเดียวนะ นะพรรคพวกส่วนที่เหลือก็ไปหาเงินหาทองมาช่วยเหลือเรา ในการสู้คดีดูแลลูกเมียเราอันนี้ก็แล้วแต่เรา เราพิจารณาเองพี่เดก็คงไม่แนะนำ นะครับมันก็เป็นบทเรียนเราดูคดีในสามารถทั้งแม่ทั้งลูกโดนกันหมด อย่างที่ผมกราบเรียนอ่ะเวลาสมมุติว่าเราทำผิดกฎหมายเนี่ย นะเราไปปล้นเขามาไปโกงเขามาเราควรจะเอาแม่เราเอาเราควรจะเอาเมียเราไปเกี่ยวข้องไหม นะสมมุตินะ นะเราดูคดีทนายตั้มก็เราดูคดีทนายใครอ่ะ นายสามารถเนี้ยนายสามารถก็ปรากฏว่าเส้นเงินไปเข้าแม่ ทนายตั้มก็ไปเข้าเมียไปเข้าน้องเมีย อ่ะถึงเวลาติดคุกไปไง ไปกันหมดทั้งครอบครัวทั้งผัวทั้งเมียทั้งพี่เมียมันเรียบร้อยเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยัง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ถ้าใครจะทำอะไรที่มันเทาๆเนี่ย นะครับนะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำแต่ถ้าทำเราควรจะทำคนเดียวหรือเปล่าหรือเราจะควรจะไปเอาเมียเข้ามาเกี่ยวเอาแม่เอาพ่อเอาพี่เอาน้องเข้ามาทำไปทำมาเส้นเงินเส้นทองไปพันกันหมด ติดคุกติดตารางกันหมดพี่น้องว่าไงนะ อันนี้พี่เดก็ให้ข้อคิดว่านะ ว่าให้ข้อคิดว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหนดี พี่น้องคิดยังไงล่ะ นะครับเราต้องคิดนะเราเวลาเราดูข่าวสารเนี่ยไม่ใช่เราดูสนุกสนานอย่างเดียวต้องดูว่าเออมาย้อนกลับตัวเราเนี่ยถ้าเราเป็นทนายตั้มเราเป็นนายสามารถเนี่ย นะเราควรจะเอาเงินผ่านบัญชีแม่ไหม นะหรือว่าเอาบัญชีแม่มาเป็นบัญชีม้าหรือไม่อย่างไร อย่างกรณีคุณสามารถเนี่ย มีเงินเข้าบัญชีแม่อ่านะตำรวจก็อาจจะมองว่าแม่กลายบัญชีม้าอ่าบัญชีม้าก็จำคุกสามปีไอ้กฎหมายเทคโนโลยีอะไรอ่ะ นะทำไปทำมาก็นอกจากเราจะไปติดคุก แม่ก็เป็นไง นะครับแม่ก็ต้องติดคุกไปด้วยมันก็จะลำบากถ้าเราติดคุกคนเดียว เราอาจจะทนทำใจได้แต่ปรากฏว่าโอ้แม่เราติดคุกด้วย เหมือนผมเนี่ยวันหน้าถ้าผมต้องติดคุกนะ ถ้าพ่อแม่ผมติดคุกเนี่ยผมก็ทนทุกข์ทรมานแต่ตัวตัวผมเองเฉยๆ ถ้าผมต้องติดคุกเนี่ยสบายผมยอมรับได้เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตสมถะ นะครับนี่อันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนะอืม ชัดเจนนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยเวลาดูข่าวดูละครดูเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองดีไหมครับอืมพี่เดก็ให้ข้อคิดนะชีวิตคนเรามันพลาดกันได้ หลายคนเนี่ยไปประนามคนนั้นคนนี้เขาเห็นคนนั้นติดคุกติดตารางก็หัวเราะเยาะเขาบ้างสนุกสนาน นะครับแต่ถ้าเกิด ครอบครัวเราคนในครอบครัวเราติดคุกบ้างเราจะสนุกนะไม่สนุกหรอก แต่เราพอเราไปอยู่ในโซเชียลโอ้คนนั้นติดคุกดีนะสนุกสนานหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักนะวันหนึ่งเกิดกับครอบครัวเรามันไม่แน่นะชีวิตคนเรา เราอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาหรืออะไรต่างๆไม่แน่นะนะชีวิตจริง นะครับ อืมข้อกฎหมายก็ถามพี่เดได้นะ นะกดมาถามก็ได้โทรมาถามกลางวันก็ได้อะไรก็ได้ นะครับได้หมดนะครับอืม นะมีว่ามันควรจะเป็นของใคร นะครับรายการถกไม่เถียงโทรมานะครับเขาจัดรายการอยู่คงจะให้ผมโฟนอินเข้าไปผมไม่ว่างไลฟ์สดอยู่ นะครับนะอ่านะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวเนี่ยเราควรนำเสนอบ่อยๆเพราะอะไรเพราะที่ดินเนี่ย มันมีปัญหาว่าเป็นของการรถไฟเป็นที่หลวง หรือเป็นของเอกชน นามสกุลใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องนี้เราควรจะพูดกันบ่อยๆสำคัญกว่าเรื่องทนายตั้ม เรื่องคุณสามารถเยอะเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเรื่องที่ควรจะได้นำเสนออย่างต่อเนื่องพี่น้องว่าจริงไหม เขากระโดงเป็นที่การรถไฟหรือไม่หรือเป็นของนามสกุลดังเอกชน นะเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม และก็ดูนะครับว่า นะ ที่ดินเป็นของหลวงหรือเอกชนก็ต้องติดตามนะทุกวันนะครับว่ารัฐบาลจะมีปัญญาในการจัดการไหม คำพิพากษาของศาลจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อย่างไรพี่น้องคิดว่าอย่างไร นะครับการการรถไฟจะกล้าจัดการหรือไม่อย่างไรผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนหรือไม่ นะครับเรื่องนี้สำคัญ พี่น้องว่าไงล่ะผมว่าเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องที่เราควรจะสนใจอืมอืม นะครับมีคนบอกทนายเดชาจะถูกออกหมายจับไหมอ๋อไม่ใช่หรอกครับผมไม่เคยทำผิดไม่เคยทำชั่ว นะไม่เคยติดคุกไม่เคยโกงใครไม่มีหมายจับไม่ต้องห่วงนะครับ นะไม่ต้องมาปั่นนะใครปั่นมากๆก็เดี๋ยวก็บล็อกไป นะปั่นปั่นนะฮะ เอฟ ซี เกาหลีใต้ครับเดี๋ยวผมจะไปเกาหลีใต้ครับ นะครับเม้นพลังลดให้มองข้ามไปอาจารย์ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับอย่าไปสนใจเม้นพลังลบก็แอดมินก็ลบลบทิ้งไปนะ นะครับใครเข้ามาด่าปุ๊บก็บล็อกเลยนะครับบล็อกบล็อกไปเลยเราไม่ต้องการคนดูเยอะ แต่เราต้องการคนที่สนใจเรื่องความรู้ทางกฎหมายดีไหมครับ นะครับติดตามตั้งแต่อายุสิบกว่าปีนะครับ ตอนนี้สามสิบแล้วนะครับอืมนะครับไม่นะครับ นะนะครับอย่าให้ มันโกงไปได้นะครับอธิบอธิบดีดินอธิบดีที่ดินจะโดนติดคุกไหม นะครับนะนะครับสบายสบายนะครับอันไหนที่ถามกวนๆเราก็ บล็อกไปนะครับ ฝ่ายค้าน ทำไมไม่ดำเนินการเรื่องเขากระโดงนะฮะผมว่าเขาก็ดำเนินการนะฮะ นะครับนะนะครับนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ แม่ของนายสามารถวิงวอนให้ลูกได้ประกันตัวบอกเพชรคือเพชรอ่านะเพชรก็คือเพชรนะ พร้อมเล่าถึงสไตล์การแต่งตัวของตัวเองที่กำลังเป็นที่ฮือฮาด้วยว่านี่คือความสุขต้องสวยไว้ก่อน ใส่สีตามวันมีความเชื่ออืมตามอ่าก็ว่ากันไปเรื่องส่วนตัวไม่อยากจะพูดถึงอ่ะ นะคดีของนายสามารถเนี่ย นะมันอยู่ที่พยานหลักฐานมันไม่มีใครกลั่นแกล้งนายสามารถได้หรอก นะฝ่ายการเมืองกลั่นแกล้งนายสามารถไม่ได้หรอกถ้านายถ้าไม่มีพยานหลักฐานนะ เพราะฉะนั้นคดีนายสามารถเนี่ยผมก็เชื่อว่าตำรวจเขาน่าจะมีพยานหลักฐานพอสมควรมีเส้นเงินเส้นทองอะไรต่างๆที่นายสามารถยังชี้แจงไม่ได้ ว่าเป็นเงินกู้หรือว่าเป็นเงินทอดกฐินผ้าป่าทำบุญ นะถ้าเป็นเงินกู้มันก็ต้องมีสัญญากู้ นะและมีเมื่อมีการโอนเงินมาเพื่อการกู้ยืมเงิน เมื่อใช้หนี้มันก็ต้องมีหลักฐานโอนเงินกลับแต่ผมเชื่อแหละครับว่าไม่มีหลักฐานการโอนเงินกลับ ถ้ามีหลักฐานการโอนเงินกลับนะเขาคงไม่ขอออกหมายจับหรอก อันนี้ผมคิดเองตามประสบการณ์นะเมื่อเช้าคุยกับเพื่อนที่เขาทำคดีฟอกเงินเขาบอกพี่เดกรณีสามารถนะแสดงว่ามีเส้นเงินโอนไป นะครับแต่ไม่มีเส้นเงินโอนกลับสมมติมีเส้นเงินโอนไปยังแม่แม่โอนยังยังสามารถ ถ้ามีเส้นเงินโอนกลับก็จบก็แสดงว่าเป็นเรื่องการกู้ยืม แต่ถ้าไปอย่างเดียวเลยมีแต่ขาไปไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นไอ้อย่างนี้ก็อาจจะเป็นฟอกเงิน นะครับนี่ผมคุยกับเพื่อนผมทั้งที่เป็นอัยการแล้วก็ที่เป็น ทนายความที่ทำคดีฟอกเงินเขาบอกว่าพี่เดครับ นะโดยทั่วไปเขาดูเส้นเงินนะถ้าเส้นเงินออกมาจาก ดิไอคอนแล้วก็ไปเข้าแม่แม่ก็ไปเข้าสามารถ แต่ปรากฏสามารถต่อสู้คดีว่าเงินกู้อ้าวพอฉะนั้นเงินกู้มันก็ต้องมีเงินอ่าอ่าสมมติโอนมาล้านหนึ่ง ผ่านไปเดือนก็ต้องโอนล้านกลับคืนมานะเพื่อใช้หนี้แต่ถ้าแบบโอนไปขาเดียว ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นอย่างนี้ก็อาจจะโดนฟอกเงิน นะเป็นเป็นความรู้นะเพราะฉะนั้นฟังแล้วได้ประโยชน์มาแล้วพี่เดก็ไปหาข้อมูลมาจากพรรคจากนะอัยการมั่ง นะจาก ทนายที่ทำคดีฟอกเงินเขาเล่าให้พี่เดฟังมาเป็นไงได้ความรู้ไหม นะถ้ามันโอนมาให้กู้มันก็ถึงเวลาใช้หนี้มันต้องโอนกลับเลย เส้นทางเงินมันมีถ้ามีแบบนี้นะไม่โดนแจ้งข้อหาหรอก นะครับอืมนะครับนะ เป็นไงชัดเจนไหมนะแล้วถ้าถ้ากู้เงินก็ต้องมีสัญญาเงินกู้ ต้องมีหลักประกันมีอะไรต่างๆแล้วจะกู้กันทุกเดือนเลยนะ นะครับนะคิดดอกเบี้ยไหมล่ะจ่ายดอกเบี้ยหรือเปล่าถามไปถามมามันจะตันตรงเนี้ย ก็กู้เงินเข้ามาล้านหนึ่งเอาทุกเดือนละเดือนละล้าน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 เอามาเป็นร้อยล้านเลย อ่านะฮะแล้วปรากฏไปไงไม่เคยคืนเลยเอ้าแล้วยังให้กู้ทำไมนี่มันก็เกิดปัญหา นะครับเพราะนั้นเวลาจะสู้คดีเขาสู้กันแบบนี้ นะครับสู้กันแบบนี้เข้าใจนะนี่พี่เดย์ให้ความรู้เลยได้ประโยชน์ไหมครับได้ประโยชน์ก็เป็นไง นะช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์ช่วยพี่เดย์ ชัดเจนนะเออทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีอ่ะกู้ก็ต้องคืนมีดอกเบี้ย กู้ก็ต้องปีหกสี่มาถึงปีหกเจ็ดสามปีไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเลยมันก็แปลกกันนี่ นะเออมันก็กลายเป็นเงินส่วยหรือเปล่าล่ะรับทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยไม่ต้องคืนอ่ะอาจจะกลายเป็นส่วย นะนะครับนะอาจจะกลายเป็นส่วยรับส่วยรับอะไรต่างๆนะฮะนะถามว่าส่วย นะสมมุติเป็นส่วยนะเป็นเรื่องสมมุตินะในการให้ความรู้ข้อกฎหมาย ก็มีคำถามว่าอ้าวผู้ต้องหาคุณสามารถเอาส่วยไปส่งใครนะ ถ้าจะเอาส่วยไปส่งสมมุติเป็นนะสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติก็ต้องไปส่งคนที่มีอำนาจสมัยนั้นเนี่ยช่วงปีหกสี่หกห้าอะไรพวกนี้ใครเป็น รัฐมนตรีอ่ะ ใครเป็นรองนายกไปส่งให้ใครหรือเปล่าสมมุติ นะครับนะส่งให้ใครที่มันมีอำนาจ เป็นไงเห็นนะนี่คือการเวลาเราดูข่าวดูละครแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็มานั่งคิด เป็นไงชัดเจนไหม นี่พี่เดพูดในฐานะทนายความแล้วก็ฐานะที่แบบให้ความรู้กับประชาชนเรื่องข้อกฎหมายคดีดัง แต่ว่าคุณสามารถยังเป็นผู้บริสุทธิ์คุณแม่ก็ยังผู้บริสุทธิ์ เราจะไม่พูดให้เขาเสียหายนะครับชัดเจนไหม นะชัดเจนนะอืมอ่า นะ นะฮะเพราะฉะนั้นจะต่อสู้เรื่องกู้ยืมเรื่องอะไรต่างเรื่องทำบุญทำรุนทุกเดือนเลยเดือนละสามแสนห้าแสนมันเป็นไปได้ไหม เรารวยขนาดนั้นเนี่ยเหรอหรือยังไงหรือทำไมต้องเดือนละสามแสนสามแสนอ่าทำบุญอย่างเงี้ย อ่าไปทำบุญแล้วอ้าวโอนมาเดือนละสามแสนทำบุญ สามแสนคุณสามารถนะอ่าเอาเงินไปทำบุญวัดไหนต้องเอาหลวงพ่อมาเป็นพยานและเสร็จแล้วเวลาทำบุญเยอะๆมันต้องมีใบอนุโมทนาบัตรมีไหม นะมีหลักฐานโอนเงินเข้าบัญชีวัดไหม อ่ะโอนเงินเข้ามาแล้วอ่ะเอาไปเข้าบัญชีวัดหรือยังถ้ามีหลักฐานง่ายแต่ถ้าไม่มีอ่ะติดคุกอืม นะนะก็ต้องติดคุกติดตารางนะครับถ้าไม่มีนะฮะ หลักฐานเนี่ยวิธีการดูคดีฟอกเงินก็แบบเนี้ย และอย่างกู้เงิน สมมติคุณแม่คุณสามารถกู้เงินมาจาก บอสพอ กู้เงินมาเสร็จแล้วเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ยคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรเสียภาษีหรือเปล่ามีรายได้เดือนเท่าไหร่ปรากฏสมมุติคุณแม่เกิดไม่มีอาชีพ พอคุณแม่ไม่มีอาชีพคุณแม่จะเอาเงินที่ไหนมาใช้เนี่ยอ้าวมันก็เป็นไงมีปัญหาอีก นะพอคุณแม่บอกมีรายได้แต่ไม่เคยเสียภาษีเอาสรรพากรมาเยี่ยมอีก นะไปซ้ายก็โดนไปขวาก็โดนเพราะนั้นเวลาการสู้คดีมันก็ต้องสู้กันมาให้มันชัดเจน นะชัดเจนเนี่ย นะครับอืม นะฮะเป็นไงได้ความรู้ไหมได้ความรู้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแสดงความคิดเห็นเคาะหน้าจอเปิดการมองเห็นให้พี่เด นะครับอืมนะฮะอืมนะฮะอันนี้ก็เรียนให้เอ่อ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับอืมนะครับ อืม